ครับ โอ้ มันติดฮากไม้พี่น้อง อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย หางไปแล้ว หางไปแล้ว อุ๊บ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง อุ๊บ เสร็จ เสร็จจนได้ โอ้ เบ้อเริ่มเลย สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกับผมคือเก่าครับพี่น้อง บรรจง Family ครับผม พ้อกันกับผมก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาล่อปลาไหลครับผม คลิปนี้สิเป็นคลิปที่ 3 ครับ ล่อปลาไหล คลิปแรกก็สิเป็นมื้อวานเนาะครับเนาะ ใส่ไปกับลูกสองคนครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มาผู้เดียวครับ มาพ้อฮู ฮูบักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าเห็นสายครับ เห็นสาย เห็นสายเขามาล่อไว้ นี่ครับ สายหลีด สงสัยคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง คือสิเก่งแล้วล่ะ นี่ครับ เห็นปะครับ นี่ฮูแปวมัน นี่ฮูบักใหญ่เลยครับพี่น้อง บ่ได้ คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ไว้ ใส่คาไว้ ก็บ่แน่ใจว่าเขาได้คือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิลองล่อเบิ่งกันแล้วกันครับ ผมสิเอาเหยื่อไส้เดือนนี่แหละครับ บ่ได้เอาสายหลีดครับ เอาสายธรรมดาครับผม เหยื่อไส้เดือนเฮานี่แหละ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าคันมันบ่กินก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ฮูบักเลิกเลยครับ นั่นนั่นนั่น ฉลาดอีหลีพี่น้อง โอเค เดี๋ยวผมสิมัดไว้กันแล้วกันครับ ย่างๆ มึงอ้อมสาเบิ่งครับ เดี๋ยวมัดไว้ครับ มัดไว้กับหลักนั่นแหละ ปลาไหลตัวนี้เก่งแล้วล่ะครับ <laughs> เก่งแฮงแล้วพี่น้อง เขาคาไว้ทั้งแปวทั้งฮู มันยังบ่กินเลย เดี๋ยวมัดไว้ก่อน ครับ โอเค ปล่อยไว้เลย เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง คาฮูไว้ก่อน เดี๋ยวมาพ้ออีกฮูหนึ่งแหละพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งฮูนี้กันครับ ฮูนี้ว่าสิแม่นบ่ โอ้ สาบคามือเลยพี่น้อง โอ้โห สาบคามือเลยครับ ครับ ติงละ ติงละพี่น้อง รอให้มันกลืนก่อนพี่น้อง ติดฮากไม้อีกซะแล้ววะนี่พี่น้อง เมื่อกี้ติดฮากไม้ขาดเลยพี่น้อง มันอยู่ใต้เหง้าเนี่ย ยูคาพอดี นั่นน่ะ ไหลแล้วครับ ไหลแล้ว ไหลแล้ว โอ้โห ขึ้นมาเลยวะพี่น้อง เห็นไหมครับ อุ๊บ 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 อุ้ย อุ้ย ไข่เหี้ยพี่น้อง โอ้โห เสียดายแท้ โอ้ เดี๋ยวรอไหมพี่น้อง ไหมพี่น้อง เดี๋ยวรอไหมพี่น้อง พี่น้องเห็นปะครับ อยู่ในน้ำ เห็นหางมันปะครับ หางมันกำลังสิออกแปวครับ เห็นปะครับ เห็นปะครับ นี่ หางมันเนี่ยครับนั่น ถ้าว่ามันกินอยู่ครับพี่น้อง กินอยู่ครับ กำลังกินเหยื่ออยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวนี้ต้องเอาให้ได้ครับพี่น้อง มันคายเหยื่อครับพี่น้อง ผมลืมดึงเมื่อกี้ ผมลืมวัดมันเมื่อกี้นี่ นี่ครับ เห็นปะครับ หางมันไข่ไก่เลยครับ แนะนำ เห็นปะครับ คุ้นๆ นั่นแหละครับ เอาละพี่น้อง เอาละ เอาละครับ กลืนแล้วครับ นี่ เอาละพี่น้อง เอาละครับ โอ้ แน่นครับ แน่น โอ้ อย่าขาดเด้อ มา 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 โอ้ เป็นทีหนึ่งเนาะ บาดนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง เบ็ดอยู่ข้างๆ นี่นะนี่ ครับ โอ้ มันติดฮากไม้พี่น้อง อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย ห่างไปแล้ว ห่างไปแล้ว อุ๊บ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง อุ๊บ เสร็จ เสร็จจนได้ โอ้ เบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย พูดนะครับ เป็นไง มันติดฮากไม้พี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ย แจ๋วพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ โอเค แต้มแรกครับ ตอนบ่ายครับพี่น้อง สุดยอดเซียน เอา ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ เติมแรงมาแล้ว มันหมานเลยครับ ล่ะ แม่มา ห้วยนี่ก็บ่มีครับพี่น้อง บ่มีฮูเลย มาพ้อพี่ชายเพิ่นก้นกะปู พ้อลุงเพิ่นก้นกะปู ได้บ่บุนี่ โอ้ ได้อยู่ตัวละพี่น้อง พอได้อ่อมอยู่ครับ มีฮอยคนนั่นรอแล้วเสร็จแล้วของนั่น
ของไหน
ห้วยสาเจ้าทางเทิงแหม สาไต่ แล้วสิไปเบิ่งสาทางเทิงมีคนย่างบ่บุนี่ มันสั่นบ่บุนี่
สาใด
ทางเทิงแหม ป่าอัน ป่าเกษตรอะ
บ่ฮู้คือกัน
นั่นน่ะสั่น แต่ว่ามีฮูบ่บุ บ่แน่ใจ เบิ่งจะเข้า มันทันค่ำดอก เดี๋ยวเราไปเบิ่งสาพู้นทางนอกพู้นครับ จะเข้า นี่แหละครับ หมายต่อไป ค่ำแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะสิหาเบิ่งจะเข้าเบิ่งพี่น้อง ข้าพ้อจักฮูสองฮูเนาะครับเนาะ บ่พ้อก็บ่เป็นหยังครับ ค่ำแล้ว 4 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวลองหาเบิ่งจะเข้าก่อนพี่น้อง คันพ้อเฮาก็ลองล่อเบิ่งว่ามันสิกินบ่ครับ โอเคครับผม หมายนี่บ่มีครับพี่น้อง มันหกโพด บ่เห็นฮูดอกพี่น้อง ค่ำแล้วล่ะพี่น้อง 4 โมงกว่า สิ 5 โมงละ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต้มเดียวครับ แต่ว่าตัวใหญ่ มาพ้อลุงเพิ่นก้นปู เพิ่นก็สิกลับคือกันนะครับ
สุดแขนพอดี
นี่พอได้อ่อมนี่แหละ ลุงวิทย์ครับ ผู้ ฝนกะรินแล้วล่ะพี่น้อง ผลงานเฮาคลิปนี้ก็มีแต้มเดียวครับผม ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ เห็นปะครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปลาไหล ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง คลิปนี้ มาค่ำโพดพี่น้อง มา 4 โมงกว่า ประมาณ 4 โมงหน่อยๆ ได้ตัวเดียวครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านะครับ ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้กะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บรรจง Family เนาะครับเนาะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปหน้าที่มีหยังก็ให้พี่น้องติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้หลายตัวเนาะพี่น้องนะ ได้ตัวเดียว โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม